สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ
มึง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ตาเสียอันนี้ เอาขึ้นไปร่องมึง
ดุษณีสปาชาแนล ดูพี่ดุษณีทำน้ำยาล้างจาน สีธรรมชาติค่ะ ไม่มีสีเจือปนค่ะ เนื่องจากเราไม่ได้เตรียมถังไว้ ก็จะกรอกใส่ขวดนะคะเพื่อนๆค่ะ
เฮ้ย
กรอกใส่ขวด กรอกใส่ขวดแล้วก็จะใช้ทำอีกถังหนึ่งค่ะ มีวัตถุดิบเตรียมไว้แล้ว หลังจากออกจาก
ก็อยู่ไกลแล้ว
ตู้อบ ไม่มีเวลาจะแว้นๆเลย นอกจากว่าไปจอดให้น้องๆหลายๆช่องอยู่ตอนนี้
ลอง ไกลๆลอง
กรอก อันนี้เป็นสีธรรมชาติ ไม่ได้ใส่สีส้ม แล้วก็ไม่ได้ใส่สี เขียวสีอะไร รอบหน้ากะว่าจะใส่สีส้มสักนิดนึง มันจะออกสี
อันนี้
อันนี้สีธรรมชาติค่ะ
เอาลองดูต้นนี่
วัตถุดิบเราก็ไม่มีอะไรค่ะ พี่ดุษณีก็
ไม่หรอกคือหน่อย
มี
ใส่
ใช้โซดา1ขวด
ใส่
แล้วก็เกลือ1กิโล แล้วก็ มะกรูด2กิโล แล้วก็ประมาณว่ามะละกอ
หมอก็อยู่ไก่คือ
ก็แค่นี้แหละมาสูตร แป๊บนึง ก็จะกรอกใส่ขวด ก็มีเพื่อนๆข้างบ้านคนที่รู้จักที่เคยใช้นี่แหละสั่ง
ลอง ใส่อยู่ไก่พวกกู
พี่ดุษณีก็ช่วงกรอกตรงนี้เสร็จ ก็จะนำวัตถุดิบ
หมออยู่ไก่
มาคนใหม่ อีก1ถัง เพราะว่าตอนนี้เราไม่มีถังสำรอง
หนีปากใส่ล่ะ
ใช้กรอกใส่ขวด ปกติแล้วก็ ให้เพื่อนๆไปเป็นขวดอยู่แล้วล่ะ พี่ดุษณีทำ ไม่มีค่าแรงหรอกค่ะ ได้แต่ต้นทุน ได้ต้นทุนแล้วก็ มีความสุขได้ทำ
แม่
กรอกใส่ขวด
อุ้ย
ปกติพี่ดุษณีชอบ
ลองจากไกลๆลองมึงมอง
สีเขียว แต่คนในตัวเมืองยโสธรเขาไม่ชอบนี่เขาชอบสีธรรมชาติ ก็เลยทำ
ใส่อยู่ไก่
สีธรรมชาติแบบนี้
ไป
อย่าเสียงดังเด็กๆ
กับฟิวไม่ พัดลม
ก็จะประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆไม่มีอะไรมากมายกับ
ลองซองเบิ่งตาพี่ไก่ไก่ลอง
ช่วงนี้ ออกจากตู้อบมาแล้วพี่ดุษณีก็ค่อยยังชั่วหน่อยเมื่อคืนนี้เป็นไข้
ลองซองเบิ่งขยะ
นึกว่าจะไม่ฟื้นซะแล้ว พออบ ตัวอบสมุนไพรแล้วก็ดีขึ้นหน่อย
ตองเบิ่งทาน
ก็มารีบกรอกขวด เพราะพรุ่งนี้พี่ดุษณีจะเดินทางไป
ก็หน่อยแบบว่าทาน
ทำธุระตลาดน้ำขอนแก่น ก็คงจะไลฟ์สดไปตามทางนะเพื่อนๆก็
เมียง
คอยดูว่าพี่ดุษณีจะไปทำอะไรที่ตลาดน้ำขอนแก่น
เมียงเลย อิหยังตกลงมาเลย เห็น
ตลาดน้ำขอนแก่น นี่ห่างๆกล่องดู
สู้ ยังเหม็นเลย
ประมาณ
เหม็น
ถังนี้ก็ได้ประมาณสัก
ใส่ตะหมาตก ทานตกลงมาเลย
32 ขวด
ใส่ตะหมาตกทาน
พี่ดุษณีลงทุน
มองเบิ่งทานเด้องั้นใส่ตะหมา
ทั้งหมดทั้งมวล115 บาท
ทางเลยอย่างตัว
ได้ใช้ไปด้วยไงคะใช้แบบไม่ต้องประหยัด
ใส่ตะหมาสังเกต ตกไปมันจะ
ใช้เกินคุ้ม เราจะล้างรถมอไซค์อย่างนี้
ยักษ์จะเป็นเรื่องสี
ที่บ้านเราไม่มีรถยนต์เนาะ แล้วก็ล้างมอไซค์ ก็สะอาดดีค่ะ วัตถุก็หาได้เอง
ยังได้
ถ้าเราซื้อโดยที่ว่าเราไม่ต้องหาวัตถุเองนี่ก็
นี่
จะแพงกว่านิดนึง
ระวังระวัง
เบ็ดเสร็จเลย
ระวัง
มาคิดดูแล้ว ไอ้ที่สำเร็จ
ใส่แว่นตาบ่
กับที่เราหาวัตถุดิบมาใส่เองมันก็รสชาติเหมือนกัน มันก็เหมือนกันค่ะ ไม่แตกต่างกัน เราก็เลย
พัดลมมัน
ทำแบบลดต้นทุนลงอีกนิดนึง
ลมมันใหญ่
ทำลดต้นทุนลง
มันก็ไม่
เพราะว่า
ได้
เราทำใช้เองมันคุ้ม
ยังไม่เคยเห็นเลย แอบแอบแอบ มันอยู่ไหนไงนะไอ้ฝั่งหัวซองบนของฝาแล้ว
ทำแล้วได้ใช้ เคย ส่งให้ เคยฝากครูมนตรีนะ ไม่ทราบว่าครูมนตรี ใช้ดีหรือเปล่านะ เดี๋ยวจะถามครูมนตรีว่าอีก
แบบแสบตา
ถ้าหากว่าใช้ดีแล้วยังไงก็จะฝากไปให้
ของนี้ยังไม่ใหญ่เลย
คุณแม่
ต้องอย่างในป่าละในป่า
ใช้ ล้างห้องน้ำ ไม่ต้องกลัวเลยค่ะ ล้างห้องน้ำสะอาด ใสแจ๋วเลยล่ะค่ะ เผลอๆบางครั้งพี่ดุษณีก็ใช้ซักผ้าด้วยนะ ใส่เครื่องปั่น ลงสัก จอกหนึ่งอย่างเงี้ย
ตอนสูใส่ใส่หา
ก็ปั่นสะอาดดีเหมือนกัน แล้วเราก็ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่ม ตอนล้าง ก็จะเหมือนผงซักฟอก ก็มีฟองดีค่ะ ฟองเยอะมาก
ใส่แว่นตาเนี่ย ว่าอาจใส่ที่สัง
นี่แหละค่ะ
เฮ้ย
เป็น
ใส่ที่สังเกต
เพิ่งจะกรอกได้1 2 3 4 5 6 7 7 ขวด
ว่าในผ้าจะอยู่ใส่เด้อไปใส่ที่สังเกต
ได้อยู่ค่ะประมาณ 30 กว่าขวด 30 กว่าขวด
เฮ้ยจะไปมองนี้
ส่วนมากจะเอาไปที่วัดค่ะเพื่อนๆค่ะ
อยู่มองเดียว อาจจะใส่ที่
เอาไปลงทานที่วัด
หาไปหุ่นอยู่จังเด็ก
ส่วนมากจะทำ
ว่าอาจจะใส่ที่สังเกตว่าในฝ่ายอยู่
ไปถวาย วัดที่
ตีตีตี ตั้งตั้ง
สาธารณะเป็นวัดก็เป็นสาธารณะเนาะ ก็อย่างวัดไตรมิตรอย่างนี้วัดทุ่งยโสอย่างนี้ก็
รับตาที่หลัง
วัดใกล้บ้านอย่างนี้ ก็จะเอาไปบ่อยถ้าอยู่บ้านนะอยู่บ้านนอกนะพี่ดุษณีก็จะเอาไป
อันกำตาก็คว้างไปแล้ว
บ่อยๆน่ะ ทีนี้มาวัดในเมืองก็
ไหน
เขาก็บอกให้ทำเยอะๆเอามาใหม่ก็ประมาณนั้นน่ะ
รับตาแบบนี้เลยนะ มองมึงกับเพื่อรับตาเขาเลย
เนี่ยค่ะ สีธรรมชาติเลย ออกจะเหนียวเหนียวนิดนิดนึง สีจะคล้ายๆสี น้ำยาล้างจาน ยี่ห้อหนึ่งตามท้องตลาดนะคะ
แล้วก็ยังมอง
เป็นสีธรรมชาติ จะออกแรงนิดนึง บายๆนู่นนะคะก็คงจะ ได้ทำอีกเที่ยวหนึ่งต้ม ไว้แล้วเย็นแล้ว
เฮ้ยเราเห็นมึงหัน
เมื่อคืนนี้
เดี๋ยวใส่ฝาที่ล่ะ
มันแย่มึงนี่ล่ะ
เดี๋ยว ทำเสร็จตรงนี้แล้วเดี๋ยวก็จะคนอีก
แย่มึงนี่ล่ะมาจะว่าเห็นไหน
ขยำขยำคนอีกรอบหนึ่ง
มันจะเห็นเด้อกับมึง เห็นตัวมึงตัวน้มจับ
ไม่มีอะไรทำงานส่งพี่ยูเขา
ไม่เห็นหรอก
มึงใส่ตาแล้ว
ขอบคุณนะคะเพื่อนๆขอบคุณน้องๆที่แวะเข้ามาชม
รับตาค่ะ
ถ้าใครสนใจสูตรก็ทักมาได้นะคะดุษณีไม่หวงหรือว่าใครมีสูตรดีๆกว่านี้ก็
รับตาแบบนี้เขา
ยินดีแลกเปลี่ยนกันค่ะทักทายกันได้ค่ะ
รับแล้วก็เอาตาปิดน้ำ
ถามไถ่กันแลกเปลี่ยนกันค่ะ ว่าใครจะมีสูตรไหนแบบไหนยังไง ลองทักทายมานะคะแลกเปลี่ยนกัน แลกเปลี่ยนกันค่ะ
เราไม่เคยรับตาให้ตี รับตาแบบนี้เขา
รับตาต้นสีสีป่าน่ะ
แต่ของเงินแนมบึงไหลคือเก่า ใส่แว่นตาแล้วเนาะ เดี๋ยว
นี่ค่ะ
ไม่รับตาแล้ว
สีสวยดีนะคะ
ใส่อันนี้เด้อ
อย่าคิดว่าเป็นน้ำกาแฟ
ใส่ อันนี้อย่างวะ อย่าง
สูตรน้ำยาล้างจาน
ใส่
ใช้ได้หลายอย่างนอกจากล้างจานแล้วก็ล้างรถล้างลาได้ ซักผ้าได้
แบตเตอรี่ เฮ็ดตั้งจิต เขาเลย ไอ้ปลาเก็บปิดตาด้วย
เต็มมากไปแล้วก็เทออก
มาอมเลยหา เอ้ยหาแมวบน ไม้สี่ตาม
ขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆน้องๆ ที่แวะเข้ามาชม สูตรน้ำยาล้างจานของดุษณีสปาชาแนลขออนุญาตลงคลิปก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ
เอามึงเฮ็ดจังสีเนาะ
ล้างมือแป๊บหนึ่ง
อันก็ได้กินนิดหน่อย เพราะว่ามึงสี่ไปทางไหนกูอยู่มึงสี่ไปทาง กินนิดหน่อย แล้วมึงก็สี่ไปทาง
โอเคค่ะ ยาล้างจาน
กินข้างบนเลย